สาธุ บางครั้ง เส้นทางของการเดินทางไปสู่บุญ ก็มีที่มาที่แตกต่างกัน ทุกท่านครับ การเดินทางไปสู่เส้นทางการทำบุญ หรือการสร้างบุญสะสมบุญ บางท่านมีที่มาที่แตกต่างกัน อาจจะเกิดขึ้นในช่วงวัยหนุ่ม วัยเด็ก หรือวัยผู้ใหญ่ หรือจะเป็นวัยไหนก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่า บุญแต่ละท่านนั้น มีการสะสมมาในชาติปางก่อนแต่อย่างไร บางคนอาจจะเกิดมาในครอบครัวของคนที่ยากจน และจำเป็นต้องไปอาศัยใบบุญของทางวัด จึงทำให้ใกล้ชิดกับพระพุทธศาสนา อาจจะเป็นเณร อาจจะบวชเป็นพระ ตอบแทนพระคุณบุพการี หรือบางคนอาจจะเป็นเศรษฐี แต่ว่าได้พบเห็นผู้คน พบเห็นความวุ่นวาย แล้วก็สละทางโลกไปสู่ทางธรรม บางคนก็เป็นคนพอมีพอกิน อาจจะเข้าไปบวชด้วยเหตุและปัจจัยต่างๆ ไม่มีใครนะครับ ที่จะคิดว่าตัวเอง จะพบกับธรรมะ ถ้าไม่ใฝ่หาหรือมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวิถีชีวิตของตนเอง ส่วนตัวผมนั้น เส้นทางบุญ เป็นเรื่องที่ยาวมาก ถ้าจะพูดกันเพียงแค่ 2-3 นาที คงยากที่จะเล่าทุกสิ่งทุกอย่างให้ฟัง แต่สิ่งที่พบอาจจะเป็นเพราะมีกรรม มีเหตุ มีสิ่งต่างๆที่เข้ามาทำให้เราเนี่ยพลัน เริ่มต้นคิดในการสั่งสมบุญ ผมขออนุญาตพูดในคลิปนี้เป็นคลิปส่งท้าย ในโลกของออนไลน์ ถ้าผมจะใช้ช่องประกันชีวิต เท่ากับเงินสดของครอบครัว บอกเล่าเรื่องราวความเป็นมา ก็ดูว่าจะไม่เหมาะสม ด้วยเหตุที่ว่าปูพื้นฐานของการนำเสนอช่องนี้ เป็นเรื่องลักษณะของการประกันชีวิต และก็เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการประกัน ทั้งด้านตัวแทน ด้านลูกค้าและด้านการบริการ แต่จุดนี้เป็นจุดเริ่มต้น ที่ทำให้ผมทำงานนี้มาอย่างตลอด ระยะเวลากว่า 30 ปี แต่จากนี้ไปคลิปนี้จะเป็นคลิปส่งท้ายของช่องประกันชีวิตเท่ากับเงินสดของครอบครัว และอาจจะไปนำเสนอเป็นบางช่วงตอน ในช่อง Relax Garden Relax Garden เป็นช่องที่เกิดขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อความพักผ่อน จากสวน ต้นไม้ ที่ผมปลูกด้วยหวังว่าจะออกกำลังกาย และตั้งใจจะพักผ่อนในยามที่อายุมากแล้ว ตั้งแต่วันที่เริ่มต้น ท่านเชื่อหรือไม่ว่า ผมเคยเห็นทุ่งนาแห่งนี้ เป็นสถานที่ที่เอาไว้พักผ่อนและเพื่อปฏิบัติธรรม จุดเริ่มต้นเล็กๆ เคยมองเห็นเนินดิน สถานที่ที่ปูหญ้า และคิดว่า เอาไว้ทำสมาธิหรือเดินจงกรม เพราะเป็นที่ส่วนตัว ดังนั้น ผมจึงมองที่นี่ว่าเป็นที่พักผ่อน จึงตั้งชื่อว่า Relax Garden และเนื่องจากว่าผมเป็นทหารเรือ เพื่อนทหารมาเที่ยวกันหลายครั้งแล้ว จึงเติมคำว่า Navy 20 ท่านที่รักครับ การทำงานที่เดินทางมาตลอดระยะเวลา 30 กว่าปี พบความสุข ความทุกข์ ความสมหวัง ความผิดพลาด และอุปสรรคต่างๆนานา ทำให้เรามีแนวคิด มีวิธีคิด มีความสุข ความสำเร็จที่ผ่านพบมากมาย และมีความมั่งคั่ง ความมั่งคั่งที่เราสามารถหาได้ ในการทำงาน สร้างความสมหวัง สมประสงค์ ในสิ่งที่เราเพียรหาและก็สร้างเพื่อตนเองและครอบครัว รวมทั้งบริวาร วันหนึ่งเวลาเปลี่ยนสุขภาพของเราเปลี่ยน ทำให้เราเริ่มรู้สึกว่า เส้นทางเส้นนี้เป็นเส้นทางที่เราเดินมาอย่างทุ่มเท มีบางเหตุการณ์ที่ เห็นความสูญเสียหรือ การจากไปของผู้คนในอุตสาหกรรมเดียวกัน และรวมไปถึง เพื่อนฝูงที่เป็นทหารเรือเกษียณแล้ว บางคนจากไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บ บางคนก็ยังอยู่แต่มีความเจ็บปวดและก็มีความลำบาก ในขณะที่คนใน ธุรกิจ บางท่านก็มีความสุขความสำเร็จ บางท่านก็ไม่สำเร็จ บางท่าน ก็ได้ประโยชน์จากการทำประกัน บางคน คิดจะดูแลสุขภาพแต่หมดเวลาแล้ว ทำให้ผม ใส่ใจในการที่จะพัฒนา สุขภาพของตนเอง บวกกับ ดูแลสุขภาพจิต นั่นเป็นที่มาทำให้ผมพบว่า พระอาจารย์ณรงค์ศักดิ์ทิตสีโลที่ผมรู้จักกับท่านเมื่อปี 2546 กลางปี จากวันนั้นมาถึงวันนี้ 21 ปี และพระอาจารย์ได้แนะนำ ความรู้ การปฏิบัติธรรม ผมรับทราบบ้าง ปฏิบัติบ้าง ไม่ปฏิบัติบ้าง และก็เพิกเฉยบ้าง จนเวลาร่วงเลย ผ่านช่วงเวลาที่ หนักในเรื่องของงาน สุขภาพก็เริ่มทรุดหนัก และจนกระทั่งเริ่มฟื้นตัว วันหนึ่งพระอาจารย์ก็พูดถึงเรื่องการรับพลังจักรวาล ทำให้ผมต้องกลับมาทบทวน ว่าช่วงเวลาที่เรามาอยู่ที่ภาคอีสานนี้ เรามีความเติบโตในเรื่องของ ฐานะการงานการเงิน แต่ ฐานะทางบุญกุศลของเราเป็นเช่นไร เราเริ่มพบว่า บุญที่เราทำ น้อย ควรไหม ที่เราจะเริ่มต้นมาศึกษา จากวันนั้น ใช้เวลา ไม่นานเท่าไหร่ ตามนิสัยของผมที่เป็นคนชอบค้นคว้าและศึกษาอย่างแท้จริง ตลอดช่วงเวลานี้ ผมศึกษาพระธรรมวินัย และรวมทั้งประวัติพระพุทธเจ้า โอกาสที่มีผมจะไปเล่าในช่อง Relax Garden Navy 20 และขอ กล่าวในช่องประกันชีวิตเท่ากับเงินสดของครอบครัวแต่เพียงเท่านี้ เพื่อพบกันใน Relax Garden Navy 20 เพื่อผ่อนคลายและนำบุญมาฝากทุกท่านในโอกาสต่อไป สาธุ สาธุ สาธุ